โอเค เราตอนแรกๆเรายังไม่ค่อยต้องดูกล้องก็ได้ แค่มองซ้ายขวาซ้ายขวาก็พอ แค่ดูว่าใครหายจาก stage แค่นั้นเอง ที่ต้องไม่ดูอ่ะคือสี่สี่น่ากลัว หนึ่งคือสี่น่ากลัวเว้ย สี่สองสี่ห้าหนึ่งเนี่ยน่ากลัว มากกว่า เพราะว่าผีปากฉีกอ่ะไม่รู้จะมาตอนไหนเราก็ไม่รู้เหมือนกัน ผีปากฉีกมันก็เหมือนฟูบุกินั่นแหละก็คือจะวิ่งมาโดยที่ไม่บอกแต่มาแค่ step เดียวก็คือมาประตูซ้ายประตูนี้ประตูนี้ประตูนี้ที่มันจะมา ส่วนเอมิโกะจะมาตรงกลางตรงตรงกลางเนี่ยท่อเอเนี่ย ส่วนฟูบุกิกับผู้หญิงสาวคืออยู่ในเล็กจะมาตรงนี้ ครับ อืม เป็นไงจำ pattern ได้ แต่ว่า จำ pattern ได้ก็จริงแต่ไม่ใช่ว่าจะชนะ ผมบอกไว้ก่อน ดู pattern แล้วก็จริงแต่ไม่ใช่ว่าจะชนะ เพราะฉะนั้นอาจจะใช้เวลา อี พี พอสมควรเลยนะครับ เที่ยงคืนนะ เที่ยงคืนยามเหงา ยามเหงา ยามเหงาหงอย ไม่มีเหี้ยอะไรเลย โอเคมาแล้วหนึ่งตัวหัวชมพูไม่รู้จักอย่าถามชื่อกูไม่รู้จัก ที่คำสอนจะดูไว้ก็ได้นะแต่ผมว่าไม่ต้องไม่ต้องดูไม่ต้องดูดีกว่า เพราะว่าเวลามามันก็จะมีสัญญาณแจ้งเตือนก็คือตรงประตู มันเกมไม่ได้โหดร้ายกับเราขนาดนั้นหรอกคุณผู้ชม มันจะมีตาลูกประตู เพราะฉะนั้นผมก็ไม่ต้องไปเปิดกล้องดูนานลงนานเลยมากหรอก แต่ก็นานนะจริงก็จะมา หนึ่งสี่ห้าต้องควรดู ทำที่แม่งน่าดูสุดคือสองเพราะสองจะมาก่อนสองสองแล้วก็สาม ซึ่งผมจะตายตอนตีสองซะมากกว่านะเท่าที่ผมไปสำรวจสถิติการเล่นของตัวเองมา เพราะว่า ตอนตีสองผมมักจะแบบลนอะเข้าใจไหมลนแบบ มือมันจะสั่นเวลาผมลน เวลาผมลนมือผมจะสั่นเลย ไม่เสียงอะไรเลย มันมันมาหรือมันไม่มาผมก็ไม่รู้ เพราะว่าเสียงกูไม่ได้ยินเลย โอเคมา แต่เราปิดไปแล้วเพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัว เวลาเราปิดอ่ะอย่าเปิดกล้องดูเพราะมันเด็กพลังงาน
ใจร้ายอ่ะ
เจ็ดโด
ก็ไม่ได้
แบตเตอรี่ก่อนแบตเตอรี่เป็นอะไรสำคัญสุด แล้วก็ค่อยกล้อง กดสวิตช์ปิดไปดู ตอนนี้ผมระแวงสาม เข้าใจไหมแต่ตอนนี้กูระแวงสามมากกว่า มากกว่าคนอื่น ว่าอะไรก็ไม่รู้ได้ดูดีๆความระแวงมันมาแบบมาโดยไม่รู้ตัว แล้วอย่างหนึ่งมาทำไมก็ไม่รู้ ที่อยู่ดีมันก็มา มันเกินตีนะ มือกูปิดไว้ก่อน
แหมแหม อยู่ที่นี่เองสินะคะ
อ้าวเฮ้ยเฮ้ยปิดกันได้วะไม่ได้ไงวะ มึงเฮี้ยมึงจะเป็นเฮี้ยอะไรกับกล้องกูบ้าปะวะ นี่นะครับ มันไม่ใช่กลยุทธ์หรอกมันคือการหัวร้อนเว้ยพาผู้เล่นหัวร้อน แบตเตอรี่ผมถ้าผมใช้แบตเตอรี่มันจะเต็มปะวะ อุ้ยไม่เต็มดี ถามว่าอยากรู้ไหมว่าถ้าเกิดไอ้ระบายความร้อนเต็มมันจะเป็นยังไงเนี่ยไปดูตอนกูเล่นผ่านเถอะจริง อย่ามาทำตอนนี้เลยตอนนี้ช่วงเราช่วงช่วงเสียงตายอยู่ <laughs> ช่วงเสียงตายอยู่ <laughs> ณตอนเนี้ยตอนเนี้ยช่วงเสียงตายอยู่เพราะฉะนั้นเราจะไม่ทำเดี๋ยวจะไปทำตอนผ่านเพราะว่าตอนผ่านแล้วเราทำอะไรก็ได้ คนผ่านทำอะไรก็ได้ เว่เว่เว่ อย่าอย่าล้อเลย เพราะเราก็ไม่ได้เก่งเรื่องการล้อแบบล้อชื่อพ่อด่าพ่อล้อแม่ไม่เคยนะ ไม่เคยจริงๆ เดี๋ยวนะแค่กูมาถึงพ่อจะมาเลย โอเคกูลองไปเองฮ่า แต่ผมอาจจะไม่ได้ดู entertain เหมือนคนอื่นนะครับ เพราะฉะนั้นอย่าถามหาความ entertain กับกูเลยกูได้จริงจัง อย่าถามหาความ entertain กับผมนะครับบอกไว้ก่อน ถามหายังได้อย่างเดียว คือการจริงจัง แบต แบต ไม่เดิน คารุจะมาหากู คารุเดินขึ้น มาแล้วมาแล้วมาแล้วโอเค คือว่าผมเล่นทีนึงอ่ะผมต้องเปิดเสียงให้โคตรดังเลยเพราะว่าเสียงภาคเบามากๆนะครับ มันอยู่นานจังวะ อยู่นานไปเปล่า ใช่เหรอวะเดี๋ยวเดี๋ยวมันอยู่นานมากเลยนะ กูทำทำไมไอ้เหี้ยไอ้ไอ้บุ๊กไอ้มีโกะมา ไอ้มีโกะมากูตายห่า เนี่ยแหละคือมันมีตัวหนึ่งไอ้ที่มันจะเด็กพลังงานคือเยี่ยมดูซ้าย เนี่ยแหละสาเหตุที่ผมตายเนี่ยเนี่ยคือ